รถมือแรกเลยครับเพื่อนๆมาให้พจน์มอเตอร์ช็อปติดตั้งอะไรให้นะครับนะเดินทางมาไกลเลยเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันครับ
ไหนนะครับผม
มาจากนนทบุรีครับ
นนทบุรี ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อพงพันธ์ครับ
พี่พงพันธ์เคย
ครับ
ทักมาสอบถามผมในเพจนะครับว่า ถ้าเอาขาตั้งอยู่เนี่ย
อ่ามันจะสตาร์ท
แล้วมันจะสตาร์ทได้ไหม
ใช่
นะพี่เขาก็เป็น เอฟ ซี ทางช่องนะครับวันนี้เอารถมาทำอะไรบ้างครับพี่
<laughs> วันนี้ก็มาเปลี่ยนท่อ อ่า Super Tap
เปลี่ยนท่อเป็น Super Tap
แล้วก็ติด oil oil
ติด oil โอ้
แล้วก็ติดไอ้หน้าหน้ากาก
หน้ากาก หน้ากากที่สั่งเอาไว้นะใช่ไหมพี่
ก็ ใช่ใช่แล้วก็ ติดติดกันสะบัด
ตีนกันสะบัด
ครับ
นี่ครบชุดเลยครับผม
สี่สี่อย่าง
มาดูรถพี่เขานะปีใหม่ล่าสุดเลยนะพลเนี่ยสองพันยี่สิบสี่
เมื่อวานก็มาจากลพบุรีคันหนึ่งพี่ตอน
อืมเมื่อวานก็มาจากลพบุรีนะครับผม
โอเคครับเพื่อนๆเราก็ได้สัมภาษณ์พี่เขานะรู้เพื่อนฐานพอคร่าวๆแล้วนะครับว่าพี่เขาจะต้องใส่อะไรนะครับ ก็ให้ดูรถนะครับก่อนแต่งนะครับเพื่อนๆนะจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงได้บ้างนะครับผมก็มีไฟหน้านะครับที่พี่เขาจะติดตั้งนะครับมีออยหน้านะครับนะสีอะไรเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปนะครับผมนะนี่ก็เป็นรถทรงเดิมๆนะครับไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมนะปลดคันเร่งก็ยังไม่ได้ทำนะครับผมเดินทางมาไกลครับจากนนทบุรีนะครับผมขับมาเองด้วยถือว่าสุดยอดมากๆนะครับไม่แค่สามร้อยกิโลเองอ่ะเพื่อนๆสุดยอดจริงนะก็มีท่อ Super Tap นะครับนะที่จะใส่เพิ่มเติมเข้าไปนะครับมีการสะบัดด้วยนะเพื่อนๆตรวจเช็คดูมีตัวเซ็นเซอร์ขาตั้งของพี่เขาหลุดด้วยนะครับเราก็จะจัดการให้เรียบร้อยนะครับแต่เอ๊ะเซ็นเซอร์ขาตั้งพี่เขาหลุดขนาดนี้พี่เขาขี่มาได้ยังไง เอ๊ะแปลกจริงๆนะครับช่างก็มาเตรียมอะไหล่นะครับเพื่อจะติดตั้งให้ลูกค้านะครับเตรียมตัวที่จะเสร็จนะครับหลังติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับพี่เขาก็รับรถกลับไปทันทีนะครับกลับไปกรุงเทพเลยไม่ใช่แล้วเพื่อนๆอันนี้ก็ให้รถพี่เขายืมไปพักที่รีสอร์ทเอาไว้ใช้ที่รีสอร์ทเลยนะครับผมนี่คือภาพที่เสร็จแล้วนะครับเป็นไงสวยไหมครับเพื่อนๆนะที่ Poj Motor Shop นะครับใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับเสร็จล้างรถให้ด้วยเป็นไงล่ะเพื่อนๆที่นี่ใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆไว้เจอกันใหม่นะ